สวัสดีค่ะทุกคน โอ้มาวันนี้มาแบบมืดเลยใช่ไหมคือตอนนี้เรากำลังแบบขับรถไป พาชิก้าไปถ่ายงานค่ะใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ มีชิก้า ได้งานถ่ายโฆษณาค่ะ ก็ได้แบบงงๆฟลุกๆเหมือนกันเนอะแต่ว่าใจหนึ่งก็ดีใจแต่อีกใจหนึ่งก็แบบ กังวลน่ะกังวลเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าชิก้ายังเป็น หมาที่ยังไม่ค่อยนิ่งเขาฉลาดนะแต่เขาแบบยังไม่ค่อยนิ่งขนาดนั้นแต่ว่า ผู้กำกับบอกว่าอยากได้ หมาที่ไม่นิ่งเราก็ เราพยายามเสนอพี่ชิโก้แต่ว่าเขาไม่อยากได้หมา alert alert เลยมาได้เลยค่ะได้หมา alert คราวนี้เราก็เลย พอเขาก็แบบเหมือนมีคัดเลือกเวลาการคัดเลือกน้องหมาที่มาถ่ายทำโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ อาจจะมีน้องหมาหลายตัวที่เข้ารอบเขาเรียกว่าเข้ารอบเราไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็เลือกชิก้ามาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าชิก้าสดใสมากชิก้ามีความสดใสสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคค่ะโอเคค่ะ ปรากฏว่าเขาก็นัดถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการถ่ายทำที่สถานที่แห่งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลย ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยโอเคไหวปรากฏว่าโอ้นัดถึงกองถ่าย6 โมงเช้าจ้า อีแม่ก็คือ feeling ผู้จัดการไปเลยตอนนี้ แต่ว่าตอนแรกเราก็กะว่าเราจะให้พี่สาเนาะพี่สาเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นคุณครูมาริสาค่ะถ้าทุกคนคุ้นชื่อกันก็คือพี่มาริสาแอนิต้านั่นแหละตอนนี้คือเขาก็มีอีกหนึ่งอาชีพเหมือนกันนะเป็นคุณครูฝึกน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่สาได้นะพี่สาเก่งนะคะเป็นฝึกแบบ puppy class เป็นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะก็ใครหาที่ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการฝึกที่บ้านนะคะพี่สาเขาก็จะเป็นคอร์สระยะสั้นระยะหนึ่งนะคะที่จะเป็นการ train เบื้องต้นให้ที่ให้เจ้าของอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะให้เจ้าของ ฝึกน้องหมาเองได้ที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นฝึกคอร์สสั้นๆแต่ว่าพอดีมันเช้ามากเลยคืออย่างเนี้ยเราอะออกจากบ้านตอนตี 5แต่ว่าเราก็เลยแบบเกรงใจไม่กล้า บอกพี่สาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กลัวแกตื่นเช้าสงสารแกด้วยจริงๆแกคงตื่นไหวแหละแต่ว่าเราก็เกรงใจแกเป็นเพื่อนกันก็ต้องเกรงใจกัน <laughs> ก็เลยขอความช่วยเหลือจากคุณครูเป็นคุณครูจากโรงเรียนด็อกกี้ดูค่ะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคุณครูที่แบบฝึกชิโก้ชิก้ามาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยเป็นหน้าที่ครูแล้วเดี๋ยวแม่จะพยายามเก็บภาพเบื้องหลังให้เพราะว่าครั้งที่แล้วที่พี่ชิโก้ไปถ่ายงานโฆษณาค่ะ ไม่ได้เก็บภาพเบื้องหลังอะไรมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ เรายังงงๆอยู่ว่าจะถ่ายยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องสั่งชิโก้ไปด้วยค่ะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ต้องสั่งชิก้า ก็หวังว่าชิก้าจะทำได้ ตื่นเต้นจัง <laughs> ตื่นเต้นว่าชิก้าจะทำได้ไหมเนี่ย ตื่นเต้นยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงอีก ก็ เดี๋ยวเรา อ๋อใช่ คุณครูเขาก็จะมีแบบ ฝึกตามที่ผู้กำกับเขาบรีฟมาด้วยนะคะ ว่าแบบต้องให้น้องทำอะไรบ้างจริงๆเราฝึกไปแล้วเบื้องต้น แต่ว่า คุณครูเขาก็ฝึกซ้ำเดี๋ยวเราไปดูภาพเบื้องหลังกันค่ะ นั่นก็คือภาพเบื้องหลังที่คุณครูส่งมาให้ว่าแบบตอนนี้ฝึกชิก้าแบบ คือเขาจะมีเหมือน storyboard มาให้ว่าน้องหมาต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เจ้าของฝึกหรือว่าจะให้โรงเรียนหรือจะให้คุณครูช่วยฝึกก็ได้อะไรก็ได้นะ เราก็ฝึกเบื้องต้นแล้วแล้วก็ให้คุณครูช่วยฝึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าชิก้าน่าจะทำได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ กองถ่ายกันค่ะ เดี๋ยวไปรับชิก้าก่อน เอาชิก้าไปฝากไว้ให้คุณครูที่โรงเรียน ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านกัน โอเค ตื่นเต้น สถานที่ถ่ายทำมีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ <laughs> คุณตีคะ อันนี้คือสิ่งเราที่หนักที่สุด ปล่อยปุ๊บไปเลยนะคะ <laughs> นี่ให้ กินข้าวเช้านะคะ เหมือนเขาจะหิวครูก็เลยแบบทบทวนฝึกไปด้วย สิ่งเร้าที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนนะคะ ตอนนี้ สิ่งเร้าที่น่ากลัวที่สุดคือสระว่ายน้ำ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีสิ่งเร้าเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้สิ่งเร้ามาแล้วจ้า สระว่ายน้ำ ชิก้าสู้ๆนะลูก แม่เป็นกำลังใจให้ <laughs> เก่งมาก กล้อง and action มิมี่ เออ
ดี เก่งนะคะลูกเก่งจังเลยค่ะ เยี่ยมมาก หนูเก่งแล้วค่ะลูกเก่งนะคะลูกเก่ง ไปหน่อยพี่ เลื่อนไปหน่อย
หนึ่งสอง อ่ะพอพอพอ
อ่ะขอลองถ่ายหนึ่งทีนะคะอาชิก้า
ถ่ายงานเสร็จแล้วค่ะ ใช่ ก็ตรงเวลานะทุกคนก็ เลิกกองประมาณสัก10 โมงนิดๆก็เลิกแล้วค่ะ ถือว่า เลิกกองได้เร็วอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ชิก้าทำได้ดีนะ แต่บางช็อตก็คือ หน้าโดนตืบนิดนึง <laughs> แต่นางก็เก่งค่ะ นางเก่งนางทำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ นางก็น่ารักนางก็เก่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะสำหรับชิก้านะคะ ให้ชิก้าได้เรียนรู้ว่าแบบเอ้ยมันต้องทำอะไร ได้ฝึกคำสั่งทบทวนแล้วจะได้รู้ว่าเหมือนชิก้าต้องฝึกอะไรเพิ่มอีกอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่มันมีสิ่งเร้าเยอะ มีอะไรอีกเยอะมากมายเลยค่ะ ก็ อีกประมาณสัก1 เดือนเห็นเขาว่านะคะ ก็จะ on air ทางทีวี แล้วก็ทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ดูชิก้าได้นะ ตัวหมาสี น้ำตาลถ่ายกับน้องริวค่ะ น้องริวกับน้องมิมี่นะคะ น่ารักมากมันน้องผู้ชายเขาก็หล่อหล่อน้องผู้หญิงก็น้องผู้หญิงน่ารักมาก น้องผู้หญิงสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็ยังไงฝากกดติดตามเด็กๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย